ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันกับบรรยากาศตอนเย็นๆภายในสวนอีกเช่นเคยครับ ก็เป็นบรรยากาศของเย็นวันอังคารที่ 5 เดือนกรกฎาคม 2565 ครับ ครับ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศของบริเวณหน้าบ้านครับ ก็จะมีซุ้มต้นไม้แล้วก็มีดอกไม้บ้างประปรายครับ โดยเฉพาะดอกกุหลาบครับ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ เพราะว่ามันน่าจะเป็นผ่านช่วงที่มันออกดอกมาเยอะๆ แล้วตอนนี้ก็เป็นช่วงพักตัวครับ เพราะว่าได้ตัดแต่งกิ่งไว้ แล้วก็มีต้นเคลครับที่ผมปลูกในกระถาง เพิ่งจะปลูกผ่านไปได้ 1 วันก็มีตายไปบ้างแล้วครับ เพราะว่าอาจจะเป็นที่ต้นพันธุ์อาจจะไม่สมบูรณ์หรือว่าวิธีการปลูกอาจจะไม่ได้ถูกสูตรเท่าไหร่ครับ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ตายไปแล้วก็ ถ้ามีเหลือเราก็ซ่อมครับ ถ้าซ่อมแล้วไม่ไหวยังตายอีกก็ต้องปล่อยตามสภาพครับ ถัดเข้ามาทางสวนหลังบ้านสภาพก็ยังเหมือนเดิมอยู่ครับ วันนี้ฝนไม่ตกครับ แต่ว่ามีครึ้มๆ ก็ไม่แน่ใจว่าช่วงกลางคืนจะตกหรือเปล่า หรือว่าอาจจะไม่มีฝนเลยก็ได้ครับ ตอนนี้แก้วมังกรที่ผมปลูกไว้ตรงต้นมะม่วงครับ หลังจากที่มีดอกแล้วก็มีลูก ตอนนี้ลูกก็เริ่มสุกแล้วครับ มีสุกหนึ่งลูกแล้วก็อีกลูกหนึ่งก็สุกครับ ลูกเล็กๆ <laughs> ผลผลิตก็มีแค่นี้ครับ ตามสภาพของคนที่ดูแลรักษาครับ ไม่ได้เต็มที่มันก็ออกลูกมาให้กินแค่นี้ครับ ก็แค่พอให้อยากก็พอครับ ไม่ว่ากัน สภาพรวมๆของสวนก็ยังคล้ายๆเดิมครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากมายเท่าไหร่ ก็จะพยายามปรับปรุงไปทีละนิดทีละหน่อยครับ ตามเพิงพักต่างๆครับ ก็พยายามครับที่จะให้มันแลดูสวยงามครับ การตกแต่งสวนของผมก็ไม่ได้มีรูปแบบอะไรครับ ก็นึกอยากทำอะไร ก็ทำไปตามความคิดของตัวเองครับ มันก็เลยจะแลดูรกๆไปพอสมควรครับ บริเวณรอบๆเพิงหมาแหงนตรงนี้ ตรงที่มีต้นจามจุรีอยู่ครับ ตรงนี้ผมก็พยายามที่จะทำให้มันดูโล่งสะอาดตาครับ แล้วก็พยายามหาต้นไม้ ไม้ดอกไม้ประดับครับที่ปลูกสะสมนะครับ เอามาวางสุมๆ <laughs> วางสุมๆกันเลยทีเดียวครับ เพื่อให้มันแลดูสวยงามครับ ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นจะมองสวยงามเหมือนที่ผมมองหรือเปล่า แต่ว่าผมก็จะค่อยๆแต่งไปครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ ก็ยังระเกะระกะอยู่ ก็จะพยายามทำให้เต็มที่ครับ ช่วยๆกันออกไอเดียระหว่างผมกับภรรยาครับ เพื่อที่จะให้ออกมาดูสวยงามที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ ภายในสวน ส่วนด้านหลังครับก็ยังรกไปด้วยเศษกระถางเศษขยะครับ เยอะแยะไปหมด แล้วก็ไม้ไผ่ที่วางกองๆ แล้วก็กองฟืน แล้วก็อะไรอีกหลายอย่างครับ ระเกะระกะเต็มไปหมดครับ เลยลงมาตรงนี้ก็จะเป็นแปลงผักที่ผมทำไว้ บวบงูก็กำลังเลื้อยครับ มีอยู่เถาเดียวต้นเดียว แต่ว่าก็สวยงามมากครับ เพราะว่าอาจจะได้ดินที่ผมหมักไว้ข้างล่าง มันเป็นปุ๋ยครับ ก็เลยเขียว ต้นมะเขือต้นพริก ตรงนี้มะเขือยาวครับ ก็มีหลายลูกอยู่ครับ อันนี้ก็โหระพาใบใหญ่มากครับ เขียวเป็นมันเลยครับ ส่วนข้างล่างลงไปทางโน้นก็ยังไม่อยากเดินไปมองครับ ดูแล้วมันก็จะทำให้เรา <laughs> วุ่นวายไปเปล่าๆครับ ยังไม่มีเวลาก็ปล่อยไว้ก่อนครับ ครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับ ตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆ สิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับก็รู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ